เรียนอาจารย์ประจำวิชาที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆและน้องๆที่น่ารักทุกคนค่ะ พวกเรากลุ่ม Higg ซึ่งมีสมาชิกดังต่อไปนี้ หนึ่ง นายชัยชาญบุญนาถ สอง นางสาวคณิสรานามวงศ์ สาม นางสาวสรินทาคำดำ และสี่ และดิฉันเองนางสาวฤทัยสุขสมานค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราก็จะมาพูดในหัวข้อเรื่อง Body Language จาก ดี วี ดี ที่ได้ประยุกต์มานะคะ มนุษย์มีวิธีการสื่อสารกันได้หลายรูปแบบ แต่วันนี้เราจะยกตัวอย่างการสื่อสารโดยภาษากาย ไม่ว่าจะเป็นท่าทาง การทักทาย และ กิริยาค่ะ ซึ่งภาษากายอาจจะเผยความลับของเราได้ค่ะ
ค่ะจากการวิเคราะห์ภาษากายโดยผู้เชี่ยวชาญจะแบ่งการวิเคราะห์ออกเป็นสามแบบคือ ร่างกาย ใบหน้า และเสียงนะคะ ร้อยละเก้าสิบสามใช้น้ำเสียง ระดับเสียง การวางท่า การแสดงออกทางสีหน้า เราใช้การแสดงออกทางคำพูดเพียงร้อยละเจ็ดเท่านั้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำ ภาษากายเป็นสิ่งที่สำคัญ เป็นการบ่งชี้การแสดงออกทางร่างกายให้มีความน่าเชื่อถือ การแสดงออกทางภาษากายที่แสดงออกมานั้น อาจไม่เป็นความจริงก็ได้ อาจจะมีอะไรแอบแฝงอยู่ก็อาจเป็นไปได้ ในที่นี้ตัวอย่างที่ยกมาส่วนมากจะเป็นนักการเมืองหรือประธานาธิบดีของแต่ละประเทศ และดารานักแสดง เช่น การแสดงออกทางร่างกายของนักการเมือง ไม่ว่าจะเป็นการจับมือจับศอก เป็นการบ่งบอกถึงลักษณะของผู้นำ การนั่ง หากผู้ที่นั่งอยู่ตรงกลางจะเป็นผู้ที่มีความสำคัญที่สุด การยืน ถ้ามั่นใจจะยืนในลักษณะยืนตรง ยืดอก ไม่มั่นใจจะยืนหลังค่อม ส่วนดารานักแสดงดวงตาเป็นสิ่งที่สำคัญที่สามารถทำให้รู้ถึงดวงใจได้เช่นกัน ภาษากายเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าต้องการจะเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา รูปลักษณ์และภาพพจน์เป็นสิ่งที่สำคัญ
การแสดงออกทางใบหน้า ซึ่งจากวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญสามารถแบ่งออกได้เจ็ดแบบ ความสุข ความเศร้า ความโกรธ ความกลัว ความประหลาดใจ ความดูหมิ่น ความน่ารังเกียจ ดวงตาเป็นสิ่งสำคัญของการแสดงสีหน้าเช่นกัน เช่น การยกคิ้วจะหมายถึงความประหลาดใจ การแสดงการแสดงออกทางเสียง น้ำเสียงจะต่ำลงเมื่ออายุเพิ่มมากขึ้น ความไพเราะของน้ำเสียงสามารถปลุกใจคนได้ จังหวะลีลาการพูด น้ำเสียงสร้างอำนาจได้ ซึ่งเสียงเป็นสิ่งควบคุมได้ยาก หากเราอยู่ในสถานการณ์ต่างๆ เช่น อารมณ์โกรธ ภาษากายจะมาเป็นชุดไม่ว่าจะเป็นท่าทาง น้ำเสียงและสีหน้า บางครั้งภาษากายไม่ได้สอดคล้องกับคำพูด ปัจจุบันนี้เราสามารถวิเคราะห์ที่เสียงที่บันทึกไว้ในทางวิทยาศาสตร์ มีเครื่องมือในการวัดเสียงว่าคำพูดนั้นจริงหรือเท็จ
ครับ ร้อยละเก้าสิบสามการสื่อสารระหว่างมนุษย์ได้ส่งผ่านทางภาษากาย เมื่อใดมีความขัดแย้งระหว่างคำพูดกับภาษากาย จงเชื่อภาษากายเสมอ อ่านภาษากายให้เป็นแล้วคุณจะมองโลกในแง่มุมใหม่ ความลับของดาราถูกเปิดเผยโดยท่าทางทีเผลอ การโกหกที่เขียนความความโกหกบนใบหน้า การยื้อแย่งอำนาจที่ปิดบังด้วยความร่าเริง ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่บ่งชี้ได้ว่าภาษากายเป็นสิ่งที่สำคัญ
ค่ะ เรากลุ่ม Higg ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ